สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ Happy Valentine's Day นะคะสำหรับวัน Valentine's Day นี้เนี่ยหลิงหลิงก็ได้รวบรวมนำเอา 20 คำวลีหรือว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราจะเจอกันบ่อยๆนะคะ ในวัน Valentine's เนี่ยมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
คำแรกนะคะนั่นก็คือคำว่า flirt flirt นะคะก็จะหมายถึงจีบนั่นเองนะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะก็ Look at Romeo flirting with Juliet. It's so obvious he likes her. ประโยคนี้นะคะก็จะหมายถึง ดูโรมิโอจีบจูเลียตสิ เขาชอบเธออย่างเห็นได้ชัดเลยคำต่อไปนะคะนั่นคือ crush crush นะคะก็จะหมายถึงหลงรักนะคะ คลั่งหรือว่าหลงไหลนะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะ I have a huge crush on Zac Efron ประโยคนี้นะคะก็จะหมายถึงว่า เราคลั่ง Zac Efron มากเลยอะคำนี้นะคะ serenade นะคะคำว่า serenade เนี่ยก็จะหมายถึงร้องเพลงจีบสาวนะคะ หรือว่าร้องเพลงเกี้ยวสาวนั่นเอง <laughs> คำนี้หลายคนอาจสงสัยว่า เอ้ยมันเก่าไปหรือเปล่าคะพี่หลิงหลิง ตอนนี้เขายังทำกันอยู่หรือเปล่า ก็จริงๆมันก็ยังมีนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่คือแนวผู้ชายจีบผู้หญิงเลย แต่อาจจะอยู่ในเป็นสถานที่ public หรือว่าตามร้านอาหารจะมากกว่านะคะ ก็ยังจะสามารถใช้กันได้นะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะ We got serenaded by a gentleman with a violin at the restaurant. ประโยคนี้ค่ะก็จะหมายถึงว่ามีสุภาพบุรุษคนหนึ่งนะคะ ได้เล่นไวโอลินขับกล่อมพวกเรานะคะ ที่ร้านอาหารด้วยแหละ เห็นไหมคะ ก็ยังใช้ได้นะคะ จริงๆ ไม่ต้องเป็นวัน Valentine's Day ก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราไปร้านอาหารหรูๆนะคะ หรือว่าโรงแรม 5 ดาวอย่างเงี้ย เวลาที่เขามีนักดนตรีมาเล่นให้เราเนี่ย เราก็สามารถนำคำนี้ไปใช้ได้นะคะคำต่อไปนะคะ table for two table for two นะคะ ก็จะหมายถึงขอโต๊ะสำหรับ 2 คนนะคะวลีนี้หลิงหลิงเชื่อว่าใช้แน่นอนนะคะในวัน Valentine's นะคะเวลาที่เราพาเดทของเรานะคะ ไปทานข้าวอย่างเงี้ย แล้วเราต้องการโต๊ะสำหรับ 2 ที่นั่งนะคะ เราก็จะพูดตามประโยคตัวอย่างที่หลิงมีให้นะคะ นั่นคือ We'd like a table for two, please. นั่นก็จะหมายถึงว่าเราขอโต๊ะสำหรับ 2 ที่นั่งค่ะคำต่อไปนะคะ admire admire ก็จะหมายถึงชื่นชม ชมเชยนับถือเลื่อมใสหรือว่ายกย่องสรรเสริญนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ได้ในวัน Valentine's นี้นะคะ ที่เราจะนำมาพูดถึงคนที่เราชื่นชอบหรือชื่นชมนั่นเองนะคะ อย่างตัวอย่างประโยคที่หลิงมีให้นะคะ นั่นก็คือ I admire my teacher for everything she has taught us นะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าเราชื่นชมครูของเรามากนะคะสำหรับสิ่งที่ท่านได้สอนพวกเราไว้นะคะคำนี้นะคะ admire นะคะคำนี้เนี่ยจะคล้ายกับคำเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าคำเมื่อกี้เนี่ยเป็นกริยานะคะคำนี้จะเป็นคำ noun นะคะ ซึ่งจะหมายถึงผู้ที่ชมเชย ผู้เลื่อมใสหรือว่าผู้นิยมนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับวัน Valentine's Day นี้เลยนะคะ อย่างประโยคที่ว่า How exciting, you got a rose from a secret admirer ก็จะหมายถึงว่าตื่นเต้นอ่ะ เธอได้ดอกกุหลาบจากคนที่มาแอบชอบด้วย คำต่อไปนะคะคำว่า bouquet bouquet นะคะก็จะหมายถึงช่อดอกไม้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือ Thank you for the beautiful bouquet of flowers ก็จะหมายถึงว่าขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้ที่สวยงามนะคะ คำนี้นะคะ candlelit dinner คำนี้นะคะก็จะหมายถึงดินเนอร์ใต้แสงเทียนนั่นเองนะคะโหโรแมนติกมากนะคะ เหมาะสำหรับวัน Valentine's Day นะคะ ตัวอย่างนะคะ My boyfriend was so romantic, he planned a candlelit dinner for us ก็จะหมายถึงว่าแฟนของเราอะโรแมนติกมากเลย เขาวางแผนอาหารมื้อค่ำใต้แสงเทียนให้เราด้วยแหละ คำนี้นะคะ engage คำว่า engage นะคะก็จะหมายถึงหมั้นนั่นเองนะคะ โอ้โห โรแมนติกมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้หมั้นกับคู่หมั้นของเราในวัน Valentine's Day นะคะ เราก็จะพูดได้ว่า We got engaged on Valentine's Day ก็จะหมายถึงเราหมั้นกันในวัน Valentine's Day นั่นเองค่ะ โอ้โห น่าอิจฉามากค่ะ ต่อไปนะคะมีการหมั้นแล้วเราก็ต้องมีแหวนหมั้นนะคะ ซึ่งแหวนหมั้นภาษาอังกฤษนะคะนั่นคือ engagement ring นั่นเองนะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะ อย่างสมมติว่าเราเนี่ยตื่นเต้นมากจะขอสาวแต่งงานใช่ไหมแล้วเราก็อาจแบบตื่นเต้นจนแบบลืม เกือบลืมแหวนมาที่บ้านอย่างเงี้ย เราก็จะพูดได้ว่า I was so nervous I almost forgot the engagement ring at home ซึ่งก็จะแปลว่าผมตื่นเต้นมากเกินจนเกือบลืมแหวนหมั้นไว้ที่บ้านเลย คำต่อไปนะคะ confess นะคะคำว่า confess เนี่ยก็จะหมายถึงสารภาพนั่นเองนะคะ อย่างประโยคตัวอย่างนะคะ I plan to confess my love to Lana this Valentine's Day นะคะก็จะหมายถึงว่าเราวางแผนที่จะสารภาพรักกับลานาในวัน Valentine's Day นี้นะคะ ซึ่ง หนุ่มๆคนไหนหรือว่าสาวๆคนไหนเนี่ยต้องการที่จะสารภาพรักกับใครนะคะ ก็นำคำนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ to fall in love to fall in love เนี่ยอ๋อหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงตกหลุมรักนั่นเองนะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะ คือช่วงนี้หลิงหลิงเนี่ยกำลังติดซีรีส์เรื่อง Once Upon a Time นะคะ รักเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นหลิงหลิงก็อาจจะบอกว่า I am falling in love with the TV show Once Upon a Time ซึ่งก็จะหมายถึงว่าฉันกำลังตกหลุมรักซีรีส์เรื่อง Once Upon a Time นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อคนเป็นบุคคลหรือเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนจากหลังจากคำว่า with นะคะ ก็จะเป็นสมมติว่าเราจะบอกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งเนี้ยเราก็อาจจะบอกว่า I'm falling in love with a guy หรือว่า I'm falling in love with a puppy อะไรอย่างนี้นะคะ คำต่อไปนะคะคำว่า fiance คำว่า fiance นั้นก็จะหมายถึงคู่หมั้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างการใช้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะพูดว่าหลังจากที่เธอได้ตกลงแต่งงานกับเขาแล้วเนี่ย เธอก็กลายเป็นคู่หมั้นของเขา เราก็จะพูดได้ว่า After she accepted his proposal, she became his fiancée นั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ affectionate คำว่า affectionate ก็จะหมายถึงชอบ รักนะคะ ที่รักที่ชอบ หรือว่าที่เสน่หารักใคร่นั่นเองนะคะ อย่างสมมุติว่าในวัน Valentine's Day นี้ค่ะเรามีคนส่งจดหมายรักมาให้เรานะคะ แต่ว่าเราไม่รู้เนี่ยว่าใครเป็นคนส่งมาเราก็อาจจะพูดว่า Someone sent me an affectionate letter, but I don't know who did. ซึ่ง affectionate letter ตรงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงจดหมายรักนั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะ love sick love sick นะคะ เป็นอาการป่วยไข้ใจ <laughs> เป็นไข้ใจหรือว่าป่วยด้วยโรครักนั่นเองนะคะใครเคยเป็นบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นสำหรับตัวอย่างประโยคการใช้นะคะ ที่หลิงเขียนไว้นะคะ I am so lovesick I can't stop thinking about him ก็จะหมายถึงว่าเราป่วยเป็นไข้ใจ เพราะว่าเราไม่สามารถหยุดคิดถึงเขาได้เลยโอ้โหก็ถือเป็นโรคที่คุณหมอไม่รับรักษานะคะคำต่อไปนะคะ heartthrob heartthrob นะคะนั่นก็คือผู้ที่เป็นขวัญใจนะคะคำนี้เนี่ยใช้โดยเฉพาะนะคะพวกดารานักร้องนักแสดงที่เราชื่นชอบนะคะ อย่างตัวอย่างประโยคตรงนี้นะคะที่พี่หลิงเขียนไว้ให้นะคะ Teenager girls flocked to the stage when the heartthrob appeared. ประโยคนี้นะคะก็จะหมายถึงว่าสาววัยรุ่นนะคะแห่กันไปที่เกาะที่เวทีเนี่ยเมื่อนักร้องในดวงใจของพวกเขานะคะได้ออกมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะวลีนี้นะคะ pop the question pop the question นะคะจะได้ยินบ่อยแน่ๆเลยช่วง Valentine's Day นี้นะคะ ก็จะหมายถึงขอแต่งงานนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างประโยคการใช้นะคะ ตรงนี้หลิงเขียนไว้ว่า Do you think your boyfriend will pop the question this year? ก็จะหมายถึงว่าเธอคิดว่าแฟนของเธอเนี่ยจะขอเธอแต่งงานปีนี้ไหม ตรงคำว่า pop the question นะคะ ก็จะหมายถึงขอแต่งงานนั่นเองค่ะ จริงๆวลีนี้นะคะจะออกเป็นแนวแสลงมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอาคำว่าขอแต่งงานจริงๆเนี่ยก็คือคำนี้นะคะ propose นะคะคำว่า propose เนี่ยก็คือได้ทั้งขอแต่งงานหรือว่าความหมายตรงตัวก็คือเสนอนั่นเองค่ะ วิธีการใช้ก็ไม่ต่างกันมากนะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้ที่หลิงเขียนไว้นะคะ Robin is about to propose to Regina on Valentine's Day นะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงว่า Robin เนี่ยกำลังจะขอ Regina แต่งงานในวัน Valentine's Day นี้นะคะ สำหรับคำนี้นะคะ be mine นะคะ be mine ก็แปลตรงตัวนะคะว่าเป็นของฉันนะคะ ก็จะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ ในช่วงวัน Valentine's Day นะคะ โดยเฉพาะในการ์ดวันวาเลนไทน์เลยนะคะ จะเจอกันบ่อยๆนะคะ โดยคำถามนี้นะคะ ที่หลิงหลิงยกตัวอย่างไว้ให้นะคะ นั่นก็คือ will you be mine Valentine หรือว่า will you be mine ก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ ซึ่งแปลว่าคุณเป็นวาเลนไทน์ของฉันได้ไหมนะคะคำสุดท้ายแล้วนะคะ แต่คำสุดท้ายนี้ก็ <laughs> จบด้วยคำนี้นะคะ break up นั่นเองนะคะ คำนี้จะหมายถึงเลิกนะคะ หรือว่าคู่รักเลิกคบกันนั่นเองนะคะ หวังว่าจะไม่มีใคร break up กันในวัน Valentine's Day นี้นะคะ แต่ก็รู้ไว้ไม่เสียหายนะคะสำหรับคำนี้ ตัวอย่างนะคะ My friend broke up with her boyfriend right before Valentine's Day นะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าเพื่อนของเราเนี่ยมันบอกเลิกแฟนก่อนวัน Valentine นั่นเองค่ะ
ครบทั้ง 20 คำนะคะหลิงหลิงก็หวังว่าจะไม่ยากเกินไปแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ถามหลิงไว้ข้างล่างได้เลยนะคะหลิงจะพยายามมาตอบนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หลิงหลิงนะคะ และหลิงหลิงจะได้ทำออกมาอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับหลิงหลิงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หลิงหลิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ